กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลเมืองหลวง จู่ๆผู้คนต่างล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ บัดนั้นจึงเกิดการกล่าวหาว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีแม่มด และเกิดการล่าแม่มดขึ้นในครั้งแรก วิธีการเล่น การ์ดมีทั้งหมดสองประเภท ได้แก่ การ์ดตัวละครทั้งหมด สิบห้า ใบ ซึ่งแต่ละตัวละครจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน และใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม ยกเว้นการ์ดแม่มด การ์ดสถานภาพทั้ง ยี่สิบ ใบ ที่จะบ่งบอกว่าคุณนั้นจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เพราะมีบางใบที่มีความสามารถในตอนกลางคืน ซึ่งจะสามารถใช้ได้ทันทีที่จั่ว หรือไม่ใช้ก็ได้ สำหรับเกม Witch Hunt นั้น สามารถเล่นได้สูงสุดถึง สิบ คน เอาล่ะ หลังจากที่รู้จักกันมาบ้างแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อันดับแรก ให้ผู้เล่นทำการจั่วการ์ดตัวละครคนละหนึ่งใบ และทำการตรวจสอบความสามารถ โดยห้ามให้คนอื่นทราบ หลังจากนั้นจับเวลาพูดคุย สามสิบ วินาที และไม่สามารถบอกบทบาทของตัวเองได้ หลังจากที่พูดคุยจบจะเข้าสู่ช่วงกลางคืน ซึ่งในช่วงนี้จะบังคับให้ผู้เล่นจั่วการ์ดสถานภาพคนละหนึ่งใบ และเช่นเดิม ให้ทุกคนตรวจสอบโดยห้ามให้ผู้อื่นเห็น และหลับตาลง และเข้าสู่ช่วงกลางคืนอย่างเต็มที่ หลังจากที่ผู้เล่นทุกคนหลับตาลงแล้ว ผู้คุมเกมจะทำการตรวจสอบการ์ดทั้งสองใบของผู้เล่น เพื่อทำการจดข้อมูลว่าใครมีความสามารถเช่นไร และสถานภาพเป็นตายร้ายดีเช่นไร หลังจากตรวจสอบเสร็จ ผู้คุมเกมจะเอ่ยถามว่าใครต้องการใช้ความสามารถของการ์ดตัวละครที่ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม และตามด้วยการถามถึงการ์ดสถานภาพตามลำดับ และถามหาแม่มดในลำดับสุดท้าย หากใครต้องใช้การ์ดทั้งสอง ให้ใช้มือแตะไว้ที่การ์ดด้านหน้า และถ้ามีมือผู้คุมเกมมาแตะ จึงจะสามารถลืมตา เพื่อใช้การ์ดได้ตามลำดับ หลังจากนั้นก็หลับตาลงเช่นเดิม หลังจากที่ไม่มีใครใช้การ์ดอะไรแล้ว จะวนเข้าสู่ช่วงเช้าอีกหนึ่งที ผู้คุมเกมจะทำการแจ้งข่าวและสรุปสถานการณ์ เช่น มีคนตายกี่คน หรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นจับเวลาหนึ่งนาทีในการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความเห็น โดยผู้ตายจะไม่สามารถพูดได้ หลังจากพูดคุยครบหนึ่งนาที จะมีสองตัวเลือกดังนี้ หนึ่ง สามารถที่จะโหวตเพื่อเนรเทศคนออกจากหมู่บ้านได้ หนึ่งคน สอง เลือกที่จะสั่นกระดิ่งเพื่อจบเกมหากคิดว่าไม่มีแม่มดในหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว แต่ถ้าหากจะไปต่อก็จะวนกลับไปสู่ช่วงกลางคืนที่บังคับจั่วการ์ดสารภาพ และเล่นวนไปอย่างนี้จนเหลือสองคนสุดท้าย วิธีการจบเกม หนึ่ง หากเหลือสองคนสุดท้าย แต่จำนวนคนตายเยอะกว่าผู้รอดชีวิต ฝั่งชาวบ้านก็จะแพ้ทันที สอง หากชาวบ้านเลือกที่จะสั่นกระดิ่งจบเกม และยังมีแม่มดแฝงตัวในฝั่งชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะแพ้ทันที สาม หากชาวบ้านเลือกที่จะสั่นกระดิ่งจบเกม และไม่มีแม่มดแฝงตัว จำนวนผู้รอดชีวิตมากกว่าผู้ตาย ชาวบ้านจะชนะทันที ช่วงศตวรรษที่ สิบห้า การสอบสวน การทรมาน และการประหาร เดิมทีในยุโรปกลางได้มีปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ การที่พืชผลไม่ออกผลผลิต ปศุสัตว์ล้มตาย โรคร้ายที่ไม่มีทางรักษา ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อยู่เหนือความคาดหมายของคนในยุคนั้น มักถูกผลักให้กับคำว่า แม่มด ในยุคกลางของยุโรป หรือเรียกอีกยุคหนึ่งว่ายุคมืด ที่อยู่ใต้การปกครองของคริสตจักร ได้เกิดการล่าแม่มดขึ้น เนื่องจากกล่าวหาว่าแม่มดนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย และนำพาสิ่งไม่ดีมาสู่ผู้คน โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นเพศหญิง โดยยกยอคำพูดมาจากไบเบิลว่า สูเจ้าจะต้องไม่ทรมานแม่มดด้วยการปล่อยให้มีชีวิต การไล่ล่าในตอนนั้นจึงได้รับรองว่าเป็นสิ่งที่ชอบธรรมจากผู้คนและบาทหลวง จึงเกิดการล่าแม่มดขึ้นอย่างยาวนานเกือบ สามร้อย ปี แต่ในปัจจุบันได้มีนิยายที่เกี่ยวกับพ่อมดและแม่มด ได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และได้รับความนิยมอย่างมากมาย จนทำให้ผู้คนต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ เราจึงนำเสนอบอร์ดเกมการล่าแม่มดขึ้น ที่นำบทบาทของผู้คนในยุคนั้นมาต่อยอด โดยให้อยู่ในประเภทสืบสวนสอบสวน ว่าในหมู่บ้านแห่งนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะบอร์ดเกมนี้ได้มีการสารภาพที่คอยชี้ชะตากรรมให้กับผู้เล่น ควบคู่ไปกับการล่าแม่มดในหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วย